เอาลูกเอา
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาน้องถุงทองไปลอยกระทงค่ะ
ลอย วันนี้จะไปลอยกระทงนะครับ แม่ไปเช็คมาไหม ไปถุงทองไปแล้ว
ไปลอยกระทงที่หนองจาน
ไป ช้างน่ารักอ่ะ ช้างน่ารักถุงทอง
ไปไหมไปลอยกระทงไหม
เอาขนมใหม่ถุงทองกินเลย เอานมใหม่ไปถุงทองเลยเร็วสองกระป๋อง เอา
อ๋อแวะร้านค้าด้วย
เอานมไม้หน่อยเร็ว นมไปตะกี้มา หมดไป จะซอยมาถอยถอย
มาเร็วมา
นมก่อน เอาโอเคเอามา กินนมก่อนไหนแล้วมัน ได้แล้วเนี่ยตัด ไม่ตัดหรอ อย่าหยอกถุงทองแบบนั้นตัดมากเว้ยให้เร็ว
จะไปไหน
อะไร ลาตัดไอ้ลาตัดไอ้เอา ถุงทองกินนมก่อน เดี๋ยวพาไปลอยกระทง
ไปลอยอยู่ไหนกระทง
น้องจานเนี่ย อีกนี่ไปป่ะ มามาดูกัน มาละ
ดูอาปากรอเลย
โอเค เอาอีกนึง เอา กินนมหน่อยจะพาไปลอยกระทง เนี่ยไปเอานั่นออกเอาลูก ตัดไฟหน่อยเร็วครับเร็ว ปะเร็วปะ มาเร็ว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 
พี่เจษทำไม่ทันเลย
เบิดละเกรด เอาแล้วมาเอากระทงมาทงใหม่แน่ พาถุงทองไปลอยกระทงไป ไปพอแล้ว ขาวแล้วหลุบหล่อ นมแล้วก็ไปลอยกระทงเอา พาถุงทองไปลอยกระทง เอา ไปนี่กันเลยจ้า ไป งอไปนั่น
เดี๋ยวนี้น้องถุงทองก็เดินมาถึง จะถึงทางไป ที่หนองจานแล้วมาแล้วมา โอ้เห็นกอไผ่เล็ก
เพิ่มพลังก่อน
โอ้ <laughs>
เพิ่มพลังก่อน
เติมพลังแล้ว
เติมพลังก่อน
ดูสิดูสิ กัดเอาเลย
ถึงอะไรกัดเอาตัวถุงทอง
<laughs> มือลูดไม่ได้ก็เอาปากกัดเอาเลย
เพิ่มพลังก่อนกินนมแล้วยังบ่พอ กินนมแล้วบ่พอมาอัดหญ้าต่ออีก
เติมพลัง ด้วยใบไผ่ป่า
อ่ะกลับมาค่อยกินมาละมา
มาแล้วมาดูเอาปากเอาเขียว
เอาอีกคนเลยเอาคำคนก็เอาคำคน
ดึงเอาน่ะ
มาละมันพอกลับมาค่อยกินมาแล้วละ พาไปลอยกระทง
มาเร็วมา ไปเดินออกก่อนยายเร็ว เดินออกก่อนมันเป็น อย่างกันแท้หน้า <laughs> ขุดหลุมใส่ป่า
มานี่ไง มันจะต่อฟ้า
<laughs> นี่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนี่ นู่นเจ้าด่างนึกว่าตัวเองจะไปรอดเนาะเนาะ เห็นเขาใส่อันนี้ไหมเนี่ย ใส่ผ้าด่าง ไปได้ปะเนาะด่าง
ไป มา
<laughs> ย่างทั้งคู่กันแท้ตัว ฝ้าวออกก้อนตาเด <laughs> ดูดังมาแล้ว <laughs> ดังบ่หัวเขาอันนั้นกัน
ดอกเรียน
ตื่นจักรยานมา เอาจอดไว้แล้วย่างมา มันขัวขากขัวขาก
เฮ้ย
ติดลมเนี่ยน่ะ
มาเร็ว มาเร็ว
เออ
เฮ้ย
ค่อยนะค่อย เดินค่อยๆดูข้าวเสียมากเลยค่ะแม่ๆค่ะ น้ำท่วมนะตรงนี้เนี่ยน้ำท่วม ข้าวชาวนาก็เสียหมดเลย
ขายเขา
ดูข้าวสิค่ะแม่ๆค่ะ เสียดายข้าวมากเลยอุ้ยดัง <laughs> ดังว่าจะเป็นอันพื้นเนาะ
ได้บอด
<laughs> นึกว่าจะเป็นพื้นเด้เจ้าด่างเนาะ เอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นปลาเขาเด้ ดูน้องถุงทองกินข้าว โอ้ยแฉะ
เอา
แฉะด้วย
เอา
ตื่นไหมอีด่าง
อย่า เอา มา โอ้ย เอา
ถึงน้องจานแล้ว น้องถุงทองก็จะได้ ดังเลยดัง อย่าดื้อหลาย
อ๋อมันจุดไฟไม่ติดดอกนี่ ติดดอกไปลุกไปมา ลุกมา
จุดไฟบ่ติดดอก
มา
เดี๋ยว
นู่นมา
รู้ยายจะอยู่ฝั่งนี้
เยอะเลย เยอะ
ดูน้องถุงทองจะเก็บกระทงรอยสิ
เออ
เจ้าด่างเอ้ย
ถอยถอย เจ็บเจ็บ
เจ็บแล้วลูกเจ็บ
เจ็บ เจ็บเจ็บเลย เจ็บ
ลอยกระทงนะขอให้
ไปคนเด้อ สาธุเด
น้องถุงทองหมด้ทุกข์หมดโศกหมดโรคหม้ดภัยนะ
อส่งไฟเด อ
มีแต่ความสุขความเจร้ิญ
เอ
ลมมากเลยจุดไม่ได้เลยเทียน
ย เอาเลยเอาเร็ว เอาสูง เอาสูงสูง เอาเร็วเฮ้ย โอเค
ขอให้ชีวิตน้องถุงทองมีแต่ความสุขความเจริญ
ลอยกระทง
ความไม่ดีก็ปล่อยไปกับกระทงไปกับแม่น้ำคงคานะคะ
มา สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ FC เร็ว
สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ
สวยเลยสวย มา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
เนี่ย สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมวันนี้ได้วันเข้าพรรษาเนาะได้พัก
วันลอยกระทง
วันลอยกระทงครับผม
ได้พาน้องถุงทองมาลอยกระทงค่ะ
มา ครับผมขอบคุณครับ พ่อ
เดี๋ยวอีกหน่อย
มา
โอ้ดูข้าวชาวนาก็น้ำท่วมนะคะแม่ๆค่ะ ไม่ได้ข้าว ของคุณยายยังไม่เห็นต้นนะคะแม่ๆค่ะ จ้า น้องถุงทองค่ะ ลอยกระทงเสร็จแล้วก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะแม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ